ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ FC ทางช่องธาดาพารวยสวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะมาเจอกันอีกแล้วค่ะยามค่ำๆอีกเนาะ ยามค่ำอีกแล้วค่ะ ได้ตัวเลขมาให้น้องๆนะคะ ได้ตัวเลขมาบอกน้องๆนะคะน้องๆค่ะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะ ชุด3ตัวนะคะวันนี้มี3ตัวด้วยแล้วก็2ตัว ให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ งวดวันที่16มีนาค่ะมาคลิปก็ทุ่ม2ทุ่มแล้วล่ะค่ะในวันนี้ ทำไงได้เนาะ ก็ต้องลง ถ้าจะไลฟ์สดก็ไม่ไลฟ์ลงคลิปดีกว่านะคะลงคลิปมั่งไลฟ์สดมั่งค่ะน้องๆค่ะ นี่ก็ได้3ตัวมาให้น้องๆเอาไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ เรียบสมบัติเฟรน ใช่ เพื่อนไหม
รอครับพี่ครับ พี่เอาเขาครบกันเหรอ ไปพูดก็ได้พี่ไม่เป็นไร
ชุด3ตัว2ตัวนะคะได้มาแล้วนะคะน้องๆเดี๋ยวน้องๆดูนะคะ มัวแต่กด <laughs> ไม่เป็นไรนะคะน้องๆคะ ชุด3ตัวมี412นะคะ412 473งวดนี้เขาก็บอกว่า มี3กับ7นะคะน้องๆเขาก็ให้มา37เน้น37นะคะ แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะน้องๆเน้นเลย37เขาบอกนะคะแล้วก็ให้น้องๆดูนะ สลับหัวสลับหางอีกหรือเปล่าเนาะแบบนี้เนาะ37 73 87นะคะน้องๆคะ87 57 57 58นะคะ นี่อันเก่าแล้วก็ให้ดูอันใหม่เนี่ยค่ะ ให้ดูสองข้างเลยเนาะสลับหัวสลับหางแล้วก็ได้จำได้เนาะค่ะเนี่ยค่ะ สลับอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะพออย่างนี้ไม่สลับพอ อัดคลิปแล้วมันสลับเนี่ยค่ะ อย่าลืมนะคะน้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ3ตัว412 473 473และ2ตัวก็มี37 37เน้น37นะคะเขาบอกอย่างนี้นะคะ3กับ7รู้จริงหรือเปล่าเราก็ดูไปตามที่อาจารย์เขาบอกเนาะ
เฮ้ยถามสอบประวัติเนี่ยถามสอบประวัติ ถามเลยพี่ถามเลยถามเลยถามว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่มาเป็นเพื่ออะไรเฮ้ยไม่ใช่มาสอบเพื่ออะไรอะไรเงี้ย สอบถามประวัติเหรอพี่ถามว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่มาสอบเพื่ออะไร ถามว่า เรียกมาทีละคนเลยใช่ไหมครับ ครับผม
ได้ตัวเลขมาเลยก็มัวแต่มองตัวเลข <laughs> ลืมบอกอีก <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆน้องๆคะเนี่ยได้ดูตัวเลขก็จ้องตัวเลขอยู่
สวัสดี 222 ครับผม
มีนะคะ มีตัวเลขแล้ว แล้วก็จดลงไว้ให้แล้วนะคะ แต่ว่า อันไหนเน้น37นะคะ ก็บอก37 87นะคะน้องๆ ลองดูนะคะว่า3กับ7มาบนมี7ล่างมี3นะคะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ให้เน้น แล้วค่อยดูว่าจะออกมายังไงนะคะน้องๆ
เดี๋ยวพี่มาแล้วพี่เดี๋ยวเขาเรียกมาคุยตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะเรียกมาคุยตรงนี้พี่ เดี๋ยวรอดูนะครับ
ที่เขาให้มาแล้วก็จดลงแล้ว
รอตรงนั้น
แล้วก็ให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยค่ะ ให้น้องๆดูอีกรอบนะคะ งวดวันที่ 16 มีนานะคะ กลับหัวกลับหางอีกไหมคะเนี่ย 412 473 ชุด 3 ตัวนะคะ 2 ตัว 7 3 7 7 3 8 7 7 8 5 7 7 8 5 7 7 5 8 5 5 8 ค่ะ น้องๆเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ วันนี้ก็ปั๊มปั๊มเป๋อไปมั่งไม่เป็นไรนะคะ ว่ามันดึกรีบลงคลิปก็ โหลดกว่าจะเสร็จอีกเน็ตไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่อะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามารับชมให้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วย เผื่อลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นจะได้ รับ ดูเผื่อนก่อนเพื่อนๆนะคะน้องๆคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยทุกท่านคนใหม่คนเก่าค่ะ เว้าผิดเว้าถูกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งหวยหลาย 412 473 และเขาเน้นว่าล่างมี3บนมี7นะคะ ถ้าอยากวิ่งเนี่ยเลขวิ่งเนี่ยค่ะ วิ่ง7ดูบนค่ะ วิ่ง7ล่างวิ่ง3นะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มีแค่นี้ค่ะ เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ